ตัวนี้อาจจะเอาไม่ออกนะครับผม วันนี้นี่ได้ล้อรถยนต์มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ดูดิ คือสภาพสนิมขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามา test กันว่าบล็อก osuka ทั้ง สี่ รุ่นเนี่ย มีรุ่นไหนที่ขันน็อตตัวนี้ออกบ้าง น็อตที่ขึ้นสนิมแบบเนี้ยจะออกไหม เดี๋ยวเราเริ่มจากพี่บึ้มสุดดีกว่า แปดสามสอง ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน โอ้โห ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงวินาทีด้วย และลองลงมาเจ้าตัวนี้ โอ เอส ไอ ดี แปดสามหนึ่ง แปดร้อย นิวตัน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห แปดสามหนึ่งก็แรง ดูดิ ตัวต่อมา ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ นิวตัน ขึ้นสนิมแบบนี้ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เนี่ย รีวิวตามจริง ไม่ออกนะ แปดสามศูนย์ เดี๋ยวเรามาตัวที่เบาที่สุดแล้วกัน โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ไม่ออก ตัวนี้ขันไม่ออกนะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้ขันออกไหม สาม สอง หนึ่ง นี่ เป็นไง ขันออกนะ กับตัวนี้ที่ ห้าสองศูนย์ ขันไม่ออก โคตรนิ่ม เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยครับ แต่ตัวที่เหมาะกับรถยนต์ผมแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ แปดสามสอง กับ แปดสามหนึ่ง ตัวนี้เลย แต่สำหรับเจ้าสองตัวนี้มันเหมาะกับงานมอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับผม ถ้าเจอกับงานหนักๆ พวกน็อตที่ขึ้นสนิมเนี่ย สองตัวนี้อาจจะเอาไม่ออกนะครับผม ต้องมาจบด้วยสองตัวนี้นะครับผม เนี่ย ใครที่สนใจนะครับผม กดสั่งซื้อกด inbox กดทักตะกร้าเข้ามาได้เลยครับผม